สำหรับตอนนี้ก็จะได้พูดถึงปฏิบัติของท่านผู้เท่าความจริงปฏิบทติของท่านผู้เท่านี้ถ้าเราจะรับไปเป็นศึกษาเป็นเครื่องศึกษาสำหรับตัวเองแลอเตือนใจตัวเองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐา,านเราก็ศึกษากันมาแล้วก็ไม่น่าจะพูดอะไรกันมากเอาแต่เพียงว่าขอย้อนหลังสชินิดหนึ่ง เพ่าคืนที่แล้วก่อนนั้นในปรากฏมีตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่าเอาเมื่อขณะที่ปฏิบัติไปแล้วก็จิตรู้สึกว่าเข้าสู่ระดับดีแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งถือมีดมาสองเล่มก็ส่งให้ท่านหนึ่งเล่มแล้วเขาถือหนึ่งเล่มแล้วก็ท้าขึ้นมาฟันกันท่านก็บอกว่าท่านไม่สู้ ไม่ใหญ่จะฟันก็ฟันจะฆ่าก็ฆ่าแล้ท่านบนั้นก็บอกว่าเวลานี้เราพบพาาระอรหันต์คาแล้วกระโดดพาาระอรหันต์ล่ยงานคนแล้วในตอนนี้ข้ารรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงสำเนกว่าให้ดีว่าในตอนนั้นท่านเพิ่งมีจิตเข้าถึงพระโสดาขันเอกพิชีเท่านั้น แล่ว่ามีภาพปรากฏอย่างนั้นว่ามีคนมาท้าสู้กันแล้วท่านไม่สู้เมื่อท่านไม่สู้เขาบอกว่าเราโดนพาระาอารหันต์เล่งงานเขาแล้วที่ตอนนี้ระบรรดาท่านางไหลายการปฏิบัติของท่านก็เพิ่งม,มีการละมัตวังภาพหลอกภาพหลอนที่เรียกกันว่าออปาทานถ้าเราจัดว่าเป็นมายก็ถือว่าเป็นเทวปุตมานแต่ว่าเทวปุตมานก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ใช่ใครเป็นครูบาอาจารย์เองท่านออาจจะมาลองใจเราครูบาอาจารย์นในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นพระอริยเจ้าดูที่ว่าเราจะหลงหรือไม่หลงคนเราที่เสียนะเสียซะตอนนี้มีมากบางทีเจริญพระกรรมฐานเห็นภาพลอยในขั้นจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ เห็นภาพนั่นนิดเห็นภาพนี้หน่อยก็คิดว่าตัววิเศษเสร็จแล้วแต่ความจริงนั่นยังไม่ได้ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งในพระพุทธศาสนาและน,นี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากเพราะว่าท่านเองก็มีจิตสงบสงัดสามารถจะปิดชีวิตทิ้งได้ไม่ยอมเสียไม่ไม่ไม,ไม,ไม่เรียกว่าไม่ยอมต่อสู้กับเขาจะยอมตายดีกว่า <c oughs> อารมณ์อย่างนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นแทนที่จะเป็นอารมณ์พระอรหันต์ก็กลับกลายเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันท่านเอกวิชีเท่านั้นเป็น,นั้นว่ากำลังใจส่วนนี้เวลาที่ท่านปฏิบัติเพื่กรรมฐานให้นึกว่าเสมอว่าตนาโจทยาตานัง กล่าวโทษโจย์ความผิดคิดว่าเรายังไม่ดีไว้เสมอเสมอนั่นแหละเป็นการสมควรหาว่าท่านคิดว่าตัวท่านดีเมื่อไรก็ชื่อว่าเวลานั้นข้าท่านเท่าถึงความเลวแล้วแต่หากว่ามีความหลงในความรู้สึกคิดว่าเวลานั้นตนเป็นอรหันต์ตามเสียงนั้นความดีก็จะไม่ก้าวขึ้นไปอย่างดีที่สุดก็อยู่ขั้นพระโสดาบันเอกวิชี ถ้าเราถึงนั่นถ้าเราไม่ถึงนั่นแล้วก็เสร็จเลยไม่ต้องได้ดีกันวันนี้ก็มาคุยถึงบันทึกของท่านต่อไปท่านเขียนไว้ว่าสกิทาคามีสกิทาคามีก็มีจิตเหมือนกันกับปรโสนดาบันขั้นเอกิวิจีแต่ถ้าว่ากิเลสทั้งหลายเบานิดหน่อย นี่ถ้าบันทึกไว้ย่อยเพียงเท่านี้เป็นคำอธิบายน,นิดหน่อยเรือว่าเป็นคำอธิบายไม่มากเพราะอาจจะขยายไปสักหน่อยก็ได้เรือว่าท่านกล่าวบอกว่าในขณะที่ได้รับคำพยากรณ์ว่าเวลานี้พระโสดาบันขั้นเอกวิชีของเธอเต็มแล้ว และขณะนั้นชื่อขณะนี้ชื่อว่าจิตของเธอเข้าถึงพระขั้นพระสิทาคามี <c oughs> ตอนนี้ท่านกำลังนั่งพิจารณาอารมณ์จิตของท่าน <c oughs> ว่าตามคําที่กล่าวว่าท่านถึงพระสิกาคามีอารมณ์จิตมันเป็นยังไงแต่วได้ว่ากําลังใจที่คุมยานในจริยาวัดทั้งหมดไม่ได้พลาดพลั้ง เพอตลอดเวลา24ชั่วโมงรวมทั้งหลับเอาแค่เตือนขณะใดาที่ยังตื่นอยู่อารมณ์จิตของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพลสมาบัติคือตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาทำสมาธิเต็มที่ตามอารมณ์ที่จะพึงทำได้และก็รักษากำลังใจไว้ในด้านอภิญญาสมาบัติ คือไม่ยอมทิ้งอารมณ์อภิญญาสมาบัติแล้วก็รักษาผลคำว่ารักษาผัวพิญญาแวะแหวมีพละสมาบัตินั้นหมายถึงว่าการเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้ว <c oughs> ถ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปคำว่าสมาบัติทั้งหมดเรียกว่าพละสมาบัติถ้ามีอภิญญาควบก็เรียกว่าพิญญาพละสมาบัติ เป็นนั้นว่าเข้าสมาบัติตามผลที่พึงได้ความเป็นประโสดาบันของท่านแล้วก็มีอภิญญาควบจิตตัวนี้ถ้าอยาส่งไว้เต็มที่ในเวลาเช้ามืดในเวลาที่เดินพิธมบตัติจิตก็จะส่งอยู่ในขั้นปฐมฌานหรือว่าโทติฌานอย่างเร็วที่จะเผลอไปบ้างก็ตั้งอยู่ในอุปจาระฌาน คือชีวิตทั้งชีวิตของท่านนับตั้งแต่เข้าเจริญพระกรรมฐาน <c oughs> จิตทุกณาจิตจะไม่ยอมทิ้งอย่างต่ำที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจารสมาธิหรือุปจารชานตลอดมานี่ข้อนี้ของบรรดาท่านทั้งหลายผู้ศึกษาพร,ระกรรมฐานสนใจให้มากเมื่อสนใจแล้วก็พยายามทําตามด้วยการทําตามแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่ทั้งท่านหลายเอง มาว่ากันถึงอารมณ์ในขณะที่ท่านเข้าถึงอุปจาระสมาเตชะโทษสกิทาคามีตอนนี้ท่าเขียนไว้หน่อยเดียวว่าสกิทาคามีนี่ <c oughs> มีอารมณ์ในด้านกรรมราคะมันด้านจริงๆอารมณ์ในโลภะความโลภไม่มีคิดอย่างเดียวว่าทรัพย์สินเท่าที่จะพึงมีอยู่ เราจะทำทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์คือเป็นประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนานด้วยเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ด,ด้วยนี่ว่าทำกันให้หมดทุกอย่างเท่าที่มันจะพึงทำได้การเก็บเงินไว้ไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งหมดที่มีอโยชน์แจกจ่ายหมดเอาเหลือไว้แต่พอใช้ ของดีที่มีอยู่ไม่เก็บไว้ใช้ทําบุญหมดนี่ดูทั้งอารมณ์เขาเปรนสูดาบรันละอารมณ์ของพระสิิธาคามียินดีในการบริจาคทานเป็นปกติไม่อิ่มไม่เบื่อในการบำเพ็ญกุศลปรารถนาที่ทําจนตนให้มีอารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้นฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ห้ามการขอทรัพย์สินใน ในเด็กูลที่เรียกว่าเสือเสขาบคุคคลตามพระวิน,นัยถ้าไม่จำเป็นจริงๆท่านห้ามขอเด็กขาดฉะนั้นคำว่าขอทรัพย์สินกับใครก็ตามพิโุไม่ควรจะขอคำมิขุแปรลได้สองอย่างพิโุแปลว่าพูกขอในว่าพิโุแปลว่าพูกเห็นภัยในสงสารการขอของพระจะต้องขอด้วยอาการดุษณีภาพ หมายความเฉยๆแต่เขาเห็นเขาสงสารเราเขาก็ให้เขาไม่สงสารก็แล้วไปอย่าไปรบกวนชาวบ้านนี่กำลังใจในตอนนี้ของท่านดังกล่าวว่าในการมาราคะกดีโทสก็ดีมันหายไปหมด <c oughs> อารมณ์ก็ทบเมื่อกระทบกันจังจาหน้าไม่มีความรู้สึกแต่ว่าในการบางครั้ง นานไม่ใช่ไม่ใช่วันหนึ่งหลายครั้งหลายหลายวันบางทีมีอารมณ์สงบสงัดอารมณ์พอใจในความสวยสดมีง,งามหรือว่าอารมณ์กระทบที่ใครทําไม่พอใจเมื่อก็เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อ oh, เจ้านี่ยังอยู่ท่านี้มันก็หลบไปหายไปจิตก็โปรง่งไม่มีอารมณ์ติดใจต่อไปเห็นคนก็เหมือนกับเห็นแผ่นดิน เห็นคนก็มีสภาพมันเห็นซากศพเหตุมันเห็นวัตถุต่างๆก็เห็นว่าเป็นของที่สําหรับโลกไม่มีค่าสําหรับเรามองดูร่างกายคิดว่าสภาวะร่างกายของเรามป็นซากศพมาอมองดูร่างกายของเราทีไม่ว่าเจ้านี่เป็นศัตรูใหญ่เป็นปัจจัยนํามาสึ่งความทุกข์ อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นอย่างนี้จำไว้ให้ดี้ดอารมณ์นี้ต้องทรงตัวไม่มีอะไรขังไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้เพราะว่าคําว่าพระอริยเจ้าอารมณ์ไม่เสื่อมลงมีแต่ดีขึ้น <c oughs> ท่านเขียนต่อไปขึ้นต้นว่าอนาคามีถา้าอนาคายังมีโกรธแต่ไม่โก,กรธ ยังหวั่นไหวแต่ว่าเกลียดกามฟังให้ดีนะ่อนาคามียังมีโกรธแต่ไม่กโกรธยังหวั่นไหวแต่เกลียดกามคำว่าหวั่นไหวคือลมยังมีความหวอยู่นิดหน่อยเมื่อกระทบความโกรธรู้ว่าความรู้ว่าที่เขาทําไม่พอเป็นที่ไม่พอใจเราแต่ว่าหล่นหายไปเลย คือไม่ไม่ติดอยู่กระทบนิดหนึ่งคําว,ว่าปาฏิฆะแปลว่าการกระทบก็ระทบแล้วเกิดความไม่พอใจให้ความไม่พอใจมันกระทบปั๊บเกิดปุ๊บหายปั๊บไปทันทีก็เหมือนก็ไม่มีความโกรธฉันว่ายังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ไหวนิดเดียวเหมือนก็ลมพัดมาไปไม่ไหวแป๊บก็ส่งตัวหยุดนิง่ง นี่จัดเป็นสังขารุเปขยญายานอย่างสูงท่านบอกว่าเกล้กรรมคำว่า,ากรรมมารมคือเกล้กรรมระหว่างเพศเห็นเพื่อนระหว่างเพศเคยน่ารักเคยน่าใคร่น่าปรารถนาแต่ความรู้สึกอย่างคราวนี้เห็นเพื่อนตามเพศคิดว่าเป็นศพในป่าช้า มองดูภายนอกเครื่องแต่งตัวภายผ่านเข้าไปถึงหนังเลยไปถึงเนื้อเลยเข้าไปข้างในตับไตไส้ปอดเห็นปร่งไปหมดว่าคนร่างคนทั้งคนเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจเหมือนกับศพเท่าหมดความหวั่นไหวคือไม่มีความรู้สึกในความปรารถนาในกลามาม์ นั่นนี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องคำคำของพุทธบัญญัติที่ดึงกล่าวอย่างนี้นะว่าพระอนาคามียังมีโกรธแต่ไม่โผูกโกรธคือโกรธหายทันทีอารมณ์ยังหวันไหวแต่เกเดกามผู้บทความหวันไหวจริงๆนั่นก็คือพระอรหันต์เท่านั้นนี่เป็นพระพุทธดีกาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ได้กล่าวต่อไปว่าเธอก็มีความเพียรด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรละมัดรวังเธออาจจะถึงที่สุดภายในพรรษานี้ท่านจําได้ไหมว่าในตอนก่อนโน้นท่านบอกว่าอีกสิบปีเสร็จเสร็จจะเห็นหน้าเห็นหลังแต่ต่อมาเมื่อมีความเพียรดีมีการทรงสติสัมปชัญญะดีทรงอารมณ์ดี ทรงอภิญญาพระสัมมาัติเป็นปกติท่านลดลงมาบอกว่าในภาษานี้อาจจะสําเร็จก็ได้ม่เป็นั้นว่าท่านก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่ามรก่ผลเื่องการปฏิบัติไม่มีใครสามารถจะพยากรณ์ได้ว่าจะบรรลุเมื่อไรสําเร็จเมื่อไรมันขึ้นอยู่กับความขยันและก็ขยันถูกต้องท่านกล่าวต่อไปว่าการพิจารณาขังของเธอทําถูกแล้ว การมุ่งละฉันท่ากับราคะคิดว่าไม่มีอะไรนั่นโถกแต่ควรระวังแต่ว่าคนพิจารณาระวังทวารทั้งหกซึ่งมีอารมณ์เกิดจากจักสุปเป็นต้นคือหมายความว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายถูกต้องการสัมผัสอารมณ์ใจครื่อคิดให้กล่าวต่อไปว่ามีอารมณ์เกิดจากสักโสเป็นต้นไปด้วย <c oughs> คิดไว้ว่าคิดไว้พิจารณาให้มากจะมีผลมหาศาลขณะนี้เธอได้เอกวิชีแล้วทำจิตให้ละเอียดเพื่อการล่วงต่อไป ท่านกล่าวต่อไปฏนี้เป็นคําถามของท่านผู้เฒ่ากราบทูลถามว่าได้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันเมื่อไรทรงตอบว่าเข้าโคตรภูรเมื่อบรรษาก่อนนี่ติดโคตรภูรมาตั้งบรรษาเมื่อจิตมั่นในธรรมย่างเข้าโซนดาเมื่อเดือนสิบเอ็ดรรษาก่อนนี่เป็นว่าติด โคตรภูมาสามเดือนแต่ย่างเข้าโซดาบันที่เรียกว่าสตตะขะตุงตั้งแต่บรรษาก่อนคือในสมัยที่ขณะเมื่อเธอมีพระนิพพานเป็นอารมณ์หมายความว่าในขณะที่เข้าถึงพระโสดาบันและโคตรภูนี้จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หวังอะไรทั้งหมดจิตคิดว่าอย่างเดียวว่าต้องการพระนิพพาน เรื่องผลการตอบแทนในชาติปัจจุบันไม่มีอารมณ์จะพึงคิดทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนหรือสัตว์ก็ทำด้วยความเมตตาการที่จะปรารถนาตอบแทนว่าเราให้เขาแล้วเขาต้องให้เราเราชมเขาเขาต้องชมเราเขาช่วยเราเราช่วยเขาเขาต้องช่วยเราอันนี้ไม่มีทำแล้วก็ทำไปหวังพระนิพพานอย่างเดียวนั่นเป็นอารมณ์ที่เข้าถึงพระโสดาบัน ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีที่พรรษาที่แล้วเธอจำได้ไหมนี่เป็นพระพุทธดีกาแล้วก็มีพระพุทธโอวาสต่อไปขะโทษน้ำมูกมันไหลตอนนี้ท่านแปลนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาสสุดท้ายเพื่อจบกิจแต่อตอนนี้ระวังให้ดีนะ จำกันให้ดีท่านฟังกันไปแล้วก็เทียบเทียบถึงอารมณ์ของท่านด้วยพยายามมองดูอารมณ์ของท่านว่าเวลานี้จะรงเขง้าท่านเข้าจุดไหนกล่าวว่าทรงมอบทรงมอบให้ท่านมหาโมคคัลานะมาสอนอ๋อท่านโปรดว,ว่าตอนนี้พระโมคคัลามาท่านโปรดว,ว่าสมเด็จให้มาบอกไป ท่านมาเดี๋ยก่อนท่านบอกว่าสมเด็จได้โปรดว่าเดี๋ยวก่อนข้อภัยนะอ่านไม่ันกาเข้าใจท่านเขียนว่าทรงมบอบให้ระหาบมคคลานะมาสอนนี่ถ้ามหามมคคลานะก็แ่าว่าสมเด็จให้มาบอกเวลาเก้านกาสามสิบนอ๋อเวลาที่รับฟังที่พบก,กับมหาบมคลานะ เป็นเวลาเก้านากาสามสิบนาทีนท่านฟังไปแล้วก็ดูวันเวลาของท่านดยนะความจริงท่านผู้นี้เป็นคุณพระไม่ว่างตื่นขึ้นเชา้าทีมันทีหกโมงเช้าแขกก็มาแล้วนั่งคุยกันสนทนาไปเมืองไปโกูมาจะมีเวลาบ้างก็เล็กน้อยเวลาไหนที่ว่างก็ใช้เวลาสถานที่ที่รับแขกนั่นแหละ นั่งบ้างนอนบ้างเอนบ้างไม่ตั้งท่าขัดสมาธิก็คนเห็นการนั่งขัดสมาธิให้คนเห็นเป็นอุปกิเลสอย่าไปทํำนะอย่าไปทําเขา้าในเมื่อพระพุทธเจ้าว่าอะไรไม่ดีจงอย่าไปทําถ้าสงสัยก็ไปดูในอุทมปริกาสูรอันนั้นมีไว้เรียบร้อยแล้วว่าอะไรที่เป็นอุปกิเลสที่องค์สมเด็จพระสัมมา,า,าสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าไม่ดีอย่าทา ไปนั้นว่าเวลาลรับแขกแขกผ่านไปนิดหน่อยเื้อแขกว่างนิดก็นั่งเองกายตามสบายสบายให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าจเจริญพระกรรม,มาฐานเวลาเก้านากาสามสิบนาทีพบพระมหามกขลานี่ด้เขยงงเล็วไปวันหนึ่งหนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความไม่มีของขันห้าจำให้ดีนะ พระโมคคัลลามาสอนขั้นสุดว่าจงกาหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันห้าที่ว่าไอขันห้าเนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลยและก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกขตารมหมายความว่าขันห้าก็ดีว่าโททั้ทันายอย่างอื่นก็ดี มีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเราคำว่าให้เป็นเอกกตารมคืออารมณ์นี้ให้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สองมีอารมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีอีกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสำหรับเราคือขันห้าได,ได้ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลื่นก็ดี วัาถทธา่าทันหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอารมณ์ทรงอย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมณ์นี่ถ้าจะหันเข้าไปดูจริงๆในมาหาคติประฐานที่เราฟังกันมาแล้วก็เหมือนกันเกลตาไม่ได้สอนเกินอะไรจนไปเลยเว้นไว้แต่ว่าเราจะใช้อารมณ์ถูกแล้วไม่ถูกเท่าน,นั้นเป็นนั้นว่าวิชาความรู้ของพวกเราเนี่ยเลยเถิดท่วม เลื่อท่วมเลยทิศไปไหนๆแต่ว่าจะรู้จักใช้หรือไม่รู้จักใช้เท่านั้นบางทีก็อย่างเมาในยศถาบรรดาศักดิ์เมาในหลาบเมาในรูปเสียงกลิ่นรสเมาในความโกรธเมาในขันห้านี่เป็นอะไรถ้ายังเมาอยู่อย่างนี้แสดงพวกเรายังเลวขนาดหนักไม่ใช่เลวขนาดเบาแล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์ อันยพ่งนเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสจากอะไรทุกอย่างทั้งหมดตายเห็นรูปหูฟังเสียงเลยได้ยินเสียงเ่ยมูกได้สัมผัสกลิ่นล่้นสัมผัสรสกายสัมผัสอารมณ์ใจถ้าบอทั้งหมดว่าเป็นรูปเอ๊ะท่านย่อแบบนี้ผมอ่านไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งหมดว่าเป็นรูปแล้วก็ละว่าเป็นรูปเป็นเสียงแล้วมั้งของสภาพที่ไม่มีอ๋อถ้ามกว่าสิ่งที่เป็นรูปในทานละวไวผมขอขยายหน่อยไอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มีเสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มีกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มีรสก็เป็นรสที่มันไม่มีสัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหน ไม่มีตอนที่มันสลายไปรูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไปกลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไปทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังมันในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไปมันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมีอ๋อนี่พ่าก็ย้ายความนะนั่นถ้าจะบอกต่อไปที่ท่านพระมหาโมกขลานะมาสอนแทนนะ ว่าจงไม่ยึดถือคือปล่อยปล่อยไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วยไอ้ยินดีนี่คือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจมันจะไปไมายัางไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันนะฟังกันให้ดีนะฟังให้ดีก็จําท่านที่บันทึกไว้แล้วก็ฟังให้มากจุดนี้ฟังให้มาก ฟังให้มากแล้วก็ทําให้ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการกันนั่นว่าต่อไปว่าทําให้เป็นเอกคตารมคืออารมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันยังมีอารมณ์ชินแล้วก็ตั้งอุเบกขาญยาณไว้ว่าใช่ไหมคำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไว้ว่าเรายัดวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่าเราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะไม่ดีนะเราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้แล้วทรงสงแล้วให้ทำใจให้ผ่องใสใน่พมีหันสีโดยที่ว่าสัตว์และบุคคลทั้งหลายทั้งหมดควรได้รับความไม่ตาควรได้รับการทงศสารให้ตั้งใจให้ดี โดยไม่จิดครานหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบหกสิบวันไม่เกินหกสิบวันหากว่าไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะตั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครบหกสิบวันหรือว่าไม่เกินหกสิบวันนั้นว่าเวลาเหลืออีกหนึ่งนทีใคุณ ถ้าาจะคุยกันไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์ทันนี้ก็ขอท่านหลายจงรวบรวมกำลังใจว่าอารมณ์ขั้นสุดท้ายแห่งการบรรลุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงมอบให้พระมหาโมกขลานนะมาแนะนำท่านโู้เท่าในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้ดูเวลาไว้ดีนะ ว่าเวลาเก้าเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะมันมืดไปนานแล้วหรือยังความจริงมันหลังอนาะหารเช้าเท่านั้นดูจริยาของท่านไปด้วยว่าท่านที่ท่านทำได้เนะี่ยท่านใช้เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรบ้างในการปฏิบัติเรื่องความกาลังใจของท่านไม่ยอมให้พลาดอารณ์นี้เลยเอรบรรดาทนานาหลายสำหรับวันนี้ก็ขอยุติบายแต่เพียงเต่นี้ขอทุกท่าน ทรงดียาบทสี่ตามกําลังตามที่ท่านต้องการแล้วก็พิจารณาไปพมอยากจะให้พิจารณาขั้นสุดท้ายคือจุดสุดท้ายนี้ที่พระมหาโมคคลานะได้รับความมอบหมายมาให้สอนให้สอนท่านพุทธาไว้เป็นประจำทุกวันอารมณ์อื่นนอกจากนั้นนอกจากอารมณ์ทรงสมาธิพอมคิดว่าไม่จําเป็น สิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คือรมท้ายนี้เท่านั้นเอาละวันท้าทุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอพระโยคาวาจอทุกท่านจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและก็จงมีผลบรรลุตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลรกาดกนาถทรงมบอบหมายกับพระมหามุคคลานะมาสอนทุกพรเท่าต่อไปสวัสดี